สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมตี๋เพชรยนต์ในช่องตี๋เฮงกระบะมือสองนะครับ วันนี้นะครับตี๋มีกระบะนะครับ มาแนะนำนะครับลูกค้า 2 รุ่น แต่ว่าแบรนด์เดียวกันนะครับ โตโยต้า รีโว่เหมือนกัน เดี๋ยวดูกันที่ว่า 2 คันนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับ คันแรกนะครับผม โตโยต้า รีโว่นะครับ 2.4e นะครับ รถปี 2019 นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีบรอนซ์ สีเทาครับสีครับสีเทาบรอนซ์นะครับลูกค้า คันนี้นะครับมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime running นะครับ โฉมหน้าก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ราคา 649,000 นะครับ รถปี 2019 นะครับ เลขไมล์อ่ะวิ่งไปอยู่ที่ 48,000 โล ถือว่าน้อยมากนะครับ ดูนะครับ แต่ให้ดูคันแรกกันคร่าวๆนะครับ กระจกข้างนะครับ เป็นโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรีโว่เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้หล่อมากเลยแต่เสียดายว่าเป็นตัว E นะครับ แล้วดูยางนะครับ ดูล้อนะครับ รับประกันตัวบอดี้นะครับ เดิมโรงงานทุกชิ้นทุกแบบนะครับ ดูนะครับ มาพร้อมสัญญาณการขโมยนะครับ auto alarm นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ของกระจกโตโยต้านะครับ มีบันไดเหยียบมาให้ด้วยนะครับ รถตัวนี้เป็น4ประตูนะลูกค้า ดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ มาพร้อมระบบ cruise control นะครับพวงมาลัย เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์ manual นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดลูกค้าคร่าวๆนะครับ นี่ครับ โตโยต้า รีโว่ 2.4e นะครับ รถปี 2019 นะครับ เลขไมล์นะครับ 48,000 โลนะครับ ราคา 649,000 นะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือลูกค้าสนใจมีเงินดาวน์ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เรื่องของกระบะนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ ใหม่มากลูกค้า รถแทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่คือคันแรกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตี๋จะพาไปดูคันที่สองนะครับ ซึ่งเหมือนฝาแฝดกันเลยลูกค้า โอเค คันนี้เป็นอะไร โตโยต้า รีโว่ใช่ไหมตัวนี้ 2.4 E Plus นะครับ คันนั้น 2.5 นะครับ แล้วรถปีเดียวกันคือ 2019 นะครับ แต่คันนี้ราคาที่ 559,000 นะครับ ระยะทางคันนี้อยู่ที่ 60,000 ประมาณ 60,000 โลนะครับ ดูนะครับ รถปีเดียวกันครับ ต่างกันที่เครื่องนะครับ แล้วก็ต่างกันที่เลขไมล์นะครับ ชอบแบบไหน เลขไมล์น้อยๆ เลขไมล์เยอะๆ ชอบตัว 2.5 หรือ 2.4 โทรหาตี๋ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกันนะครับ แต่คันนี้เป็นแคปลูกค้า คันนี้ไม่ใช่สี่ประตูนะ แต่รถปีเดียวกันนะครับ แต่ด้านนี้ข้างในได้เป็นเบาะหนัง นี่ สวยๆแบบนี้เลย Prerunner ยกสูงนะครับ แต่ตัวนี้พวงมาลัยจะไม่ให้ cruise control มาให้นะ จะให้ไม่แค่ตัวนี้ ซึ่งต่างแตกจากตัวแรกคือที่เป็น 2.5e ครับ จะให้ระบบ cruise control มาให้ เกียร์เหมือนกันครับ เป็นเกียร์ manual โอเค คันนี้ดูกระบะ เหมือนกันเลยครับ อย่างที่บอกครับ จะดูคันไหนก็เป็นเหมือนกันหมดเพราะอะไรครับ เพราะว่าที่เนี่ยเราคัดรถเกรด A ให้ลูกค้า และเราดูใส่ใจลูกค้าทุกรายละเอียดนะครับ ลูกค้าต้องได้ของดีไปแน่นอนครับ ลูกค้าจะซื้อกระบะถูกๆ เก๋งถูกๆที่ไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าถูกและดีต้องที่นี่ครับ เพชรยนต์ครับ และก็ต้องกับตี๋เท่านั้นด้วยนะครับ เพราะตี๋ใส่ใจลูกค้าทุกรายละเอียดทุกคุณภาพนะครับเอาเป็นว่าหากใครสนใจนะครับ2คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2.4 e Plus นะครับ หรือ 2.5 e นะครับผม โทรหาตี๋นะครับ 0611936264 ตี๋เพชรยนต์นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับช่องตี๋ด้วยนะครับ มีประการใดที่ตี๋พูดไว้ไปหรือช้าไปตี๋ขออภัยลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับช่องตี๋ด้วย สนใจคันไหนนะครับ เรามีกระบะไม่ว่าจะเป็น D-Max แล้วก็มีแต่ส่วนมากเราจะมีเป็นยกสูงนะครับยังไงโทรหาตี๋ได้เลยนะครับ วันนี้ตี๋ก็ต้องลาไปกับเจ้าเหมือนนะครับฝาแฝดคันนี้ก่อนละกันนะครับ รอบหน้าตี๋จะมารีวิวเป็นคันไหนก็ฝากลูกค้าติดตามชมด้วย ขอบคุณมากครับ